ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ก็จงปล่อยให้มันผ่านไป สิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นณตอนนี้ ปล่อยมันไปค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะเป็นอิสระก็จงอย่าขังตัวเองไว้ในคุกของอดีต ถ้าคุณอยากเห็นแสงสว่าง ก็จงหยุดดึงรั้งตัวเองไว้ในความมืดมิด ถ้าอยากจะก้าวต่อไปจริงๆ ก็จงปล่อยวางทุกอย่างที่คุณแบกไว้อยู่บนหลัง ถ้าคุณไม่อยากที่จะแพ้ ก็จงปล่อยวางซะ ก้าวต่อไป และก็สร้างชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง คุณคงไม่ปล่อยให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ มาใช้ชีวิตในบ้านของคุณฟรีๆ จริงไหม ถ้าใช่ แล้วทำไมถึงปล่อยให้ความคิดของคุณมาทำลายความสุขกันล่ะ ให้มันเข้ามาในจิตใจของคุณแบบนั้นทำไม จงปล่อยวางซะ มันจะมีนาทีที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่ง และคุณเกิดกลัวขึ้นมา ก็จงปล่อยวางซะ มีบางคนทำสิ่งที่แย่ให้กับคุณใช่ไหมคะ จงปล่อยวาง มีบางคนทำสิ่งที่แย่กับคุณก็จงปล่อยวาง ถ้าคุณปล่อยพวกเขาให้เข้ามาในชีวิตของคุณเรื่อยๆเนี่ย พวกเขาก็จะมาทำลายชีวิตของคุณ ไม่ต่างอะไรกับไวรัสที่ทำลายเจ้าบ้าน และมันก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณ การแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือ การเดินหน้าต่อไป ขอให้คุณจงปล่อยวาง กล้าหาญให้มากพอที่จะปล่อยมันไป เข้มแข็งให้มากพอที่จะมีความสุขกับชีวิต แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ชีวิตมันไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ฉะนั้นจงก้าวต่อไป ตั้งสมาธิให้อยู่กับสิ่งที่ดี คนที่มีชีวิตที่ดีพวกเขาไม่ได้มันมาเพราะว่าโชคช่วยอย่างเดียวนะคะ ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาคิด พวกเขาก็จะก้าวต่อไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มองหาสิ่งดีๆต่อไป ทิ้งสิ่งแย่ๆออกไปโดยที่ไม่เหลียวแลมองมันเลยแม้แต่น้อย ไม่จำเป็นที่ต้องเรียกร้องขอความเห็นใจจากใครทั้งนั้น จงอย่าโกงอนาคตของคุณเพื่ออดีต ไม่อย่างนั้นคุณจบแน่นอน แต่จงยอมรับว่าอนาคตของคุณมันจะสวยงามและเปล่งประกาย ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยวางอดีต อนาคตของคุณก็อยู่ในความทุกข์ทรมาน ถ้าคุณคิดว่าจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้แล้วก็ คุณคิดผิดเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณอยู่เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะสามารถเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต มันมีเหตุผลของมัน จงยอมรับข้อเท็จจริงนี้ แล้วก็มีความสุขไปกับมัน จงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาความสุขของคุณเอง ไม่ใช่เพราะว่าทุกสิ่งมันดีนะคะ แต่เพราะคุณเห็นข้อดีในทุกๆสิ่งต่างหาก อาจจะมีคนคิดว่าเฮ้ยโลกสวยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ใช่ นี่แหละใช่เลย แล้วจะทำไมล่ะ เราจะมองโลกให้มันสวยไม่ได้เลยเหรอ โลกสวยไม่ได้แปลว่าไม่ยอมรับความจริงนะ แต่มันเป็นการยอมรับว่าโลกนี้สวยงาม แม้มันจะมีสิ่งที่แย่อยู่ก็ตาม ยอมรับทั้งข้อดีและก็ข้อเสียทั้งหมดที่มี แล้วก็มีความสุขไปกับมัน เพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่สมบูรณ์ก็คือการยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ และก็อยู่ร่วมกันกับมันให้ได้ นั่นแหละค่ะคือความสมบูรณ์แบบ และคำถามมันก็คือ แล้วคุณล่ะ อยากจะมองชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน พวกเราทุกคนต่างก็ค้นหาความสุขกันทั้งนั้น ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจเรา แล้วไอ้ความสุขที่ว่าเนี่ย เราไม่ได้หมายถึงความสุขที่เราแต่ละคนนั้นจะได้รับในวันต่อวัน ที่มันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของทั้งหมด และมันก็ไม่ได้เป็นความสุขที่นิ่งเท่าไหร่ เพราะในใจของเรากังวลอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะหายไปตอนไหน หรือว่าเราจะทำมันพังไปตอนไหน เรากังวลนะคะอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ความสุขที่หมายถึงในคลิปนี้ คือความสุขที่จะสามารถอยู่กับเราได้ยาวๆ ความสุขที่จะไม่ทำให้เราทุกข์นะคะ ความสุขที่จะไม่ทำให้เราทุกข์ ที่มันจะไม่ทำให้เราเสียใจ นั่นก็คือความสุขที่พวกเราทุกคนพยายามหาอยู่นั่นเอง แต่แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น ก็มีไม่กี่คนนะคะ ที่จะสามารถหามันจนเจอได้ แต่ที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า เราใช้เวลาส่วนใหญ่ตามหามัน พยายามมองหามัน บางทีก็อาจจะมองผิดที่หรือว่าผิดคนก็ได้นะคะ บางทีผู้คนที่พวกเราคบหาอยู่ด้วย หรือคนที่เราพยายามที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและปลอดภัย อย่างเช่น ฉันจะทำงานเพื่อหาเงินให้ได้เยอะๆ และฉันก็จะได้รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นคง และจากนั้นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจของฉันมันก็จะหายไปสักที คุณคิดว่าเมื่อคนคนนั้นมีเงินเยอะขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย ความเศร้า ความเสียใจของเขาจะหายไปจริงหรือเปล่าคะ เขาจะได้มีความสุขจริงหรือเปล่าคะ เขาจะทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็ดีค่ะ และเมื่อเราลองมองรอบๆดูนะคะ ดูแล้วมันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีใครที่จะหาความสุขนั้นได้เจอเหมือนกัน นานๆทีอาจจะเจอ แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้ คุณอาจจะคิดได้ว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอาจจะไม่ได้อยู่ด้านนอกก็ได้นะคะ ไอ้ความสุขที่ว่าเนี่ย และเหตุผลที่เราตามหาความสุขนั้นไม่เจอ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาแต่ค้นหามันจากภายนอก แทนที่เราจะค้นหามันจากภายในของตัวเราเอง และนี่ก็คือกุญแจ กุญแจเล็กๆของความสุขที่แสนจะยาวนาน ที่เราจะสามารถหาเจอได้โดยการมองหามันจากข้างในตัวของเราเองนะคะ จงทำจิตใจให้สงบ จงลบข้อจำกัดที่คุณมีไปให้หมด ข้อจำกัดทางความรู้สึก ข้อจำกัดทางความคิด เอามันออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็เข้าไปในใจกลางของตัวคุณเอง เพราะความสุขมันก็คือพื้นฐานของธรรมชาติ และทางเดียวที่จะไปถึงมันได้ก็คือการปล่อยวางค่ะ และการปล่อยวางที่ว่าก็หมายถึงการปล่อยวาง และก็ปลดปล่อยความรู้สึกที่มันไม่ใช่ความคิด ความรู้สึกที่มันกดดันที่มันสะสมนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้เกิดความทุกข์ข้างใน อย่างเช่น คุณกำลังมีความกลัว และนั่นก็ทำให้คุณมีความคิดมากมายเป็นร้อยเป็นพัน ในช่วงเวลาหนึ่ง และสิ่งที่พวกเราทุกคนทำอยู่ตลอดเวลาก็คือ การใช้ความคิดต่อไป เพื่อที่จะเอาชนะความกลัวนั้น เรามองความคิดพวกนั้นแล้วก็พยายามที่จะหาทางออกจากบ้านให้ได้ ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมา เราจะทำยังไง ถ้าฉันทำไม่ได้ขึ้นมาจะเป็นยังไง ฉันจะทำยังไง ถ้าฉันพลาดขึ้นมา ฉันจะแก้ไขได้ไหม แล้วจะแก้ยังไง ถ้าเราทำให้คนที่เรารักผิดหวังล่ะ ถ้าเราตัดสินใจพลาดขึ้นมาล่ะ จะเป็นยังไง ถ้าเราเกิดทำทุกอย่างพังไปหมด มันจะเป็นยังไงล่ะ เราจะทำยังไง เราจะแก้ไขยังไง เราจะแก้มันได้ไหม คำถามเหล่านี้มันผุดขึ้นมาในหัวของคุณ แล้วจะหาคำตอบไม่เจอนะคะ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะปล่อยวางมันได้ ความรู้สึกที่มันเป็นตัวจุดความคิดนี้ได้ ถ้าคุณปล่อยวางมันได้ความคิดเป็นร้อยเป็นพันมันก็จะหายไปด้วยเช่นกัน ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หาความรู้สึกที่จะเป็นตัวจุดความคิดของคุณให้เจอ ถามกับตัวเองนะคะว่าข้างในนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ อย่าไปตั้งสมาธิกับการคิดมากจนเกินไป จงโฟกัส จงตั้งสติกับความรู้สึกนะคะ จงมีสมาธิกับความรู้สึกของตัวคุณเอง เพราะว่าความคิดของเรานั้นเป็นอนันต์มาก คุณไม่มีทางเข้าใจและก็หาคำตอบให้มันได้ทั้งหมด คุณสามารถเริ่มถามตัวเองตอนนี้เลยได้ว่า ข้างในใจของคุณนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ จงตอบอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ปลดปล่อยความรู้สึกออกมา เมื่อคุณรู้แล้วว่าตัวเองรู้สึกอะไรก็ปล่อยมันออกมา มันอาจจะใช้เวลานานก็เป็นไปได้ ก็ไม่รู้แหละ แต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปในเรื่องของระยะเวลา แต่ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะปลดปล่อยมันไปเด็ดขาด แล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขแล้วก็ความสงบอย่างยั่งยืนยาวนาน